เฮ้ยโยสวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Dimension เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เนาะเราก็จะมาอธิบายนะครับว่าเฮ้ย1,600 gem กับ 3,600 โทเค็นใน patch เนี้ยนะครับผมตัวไหนน่าเล่นมั่งนะครับ ถ้าคลิปนี้พี่พูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะ อัดมั่งไม่ได้อัดมั่งคลิปช่วงนี้ก็นั่นแหละนะ <laughs> ซึ่งก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องนั้นมีเรื่องเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ หลาย ๆ ท่านนะครับเจอ bug เนาะเกี่ยวกับเกมเนาะที่จบ raid มา ตานั้นเราได้พวกตัวละครหรือได้การ์ดนะครับ พอออกมาเนี่ยไม่ได้รับนั่นเองนะครับ อันนี้ หลายคนทักเข้ามาถามพี่เยอะมากนะครับ หรือว่าไม่เติมเงินเข้าไปแล้วซื้อตัวละครพอออกเข้าใหม่ของหายอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ยังไม่สามารถหาวิธีแก้ให้ได้นะครับ แล้วพี่ก็เห็นเนี่ยคนมีปัญหาเนี่ยเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทาง Twitter หรือทาง Discord เกมนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีวิธีแก้นะ ถ้าใครมีวิธีแก้แล้วนะครับ ก็ลองเม้นบอกกันได้นะ พี่จะได้ไปแนะนำคนอื่นๆต่อนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไอ้บั๊กตรงเนี้ยเนาะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ ต้องบอกก่อนเนาะว่าเราจะพูดถึงเพชรโทเค็นแค่นี้มันน้อยไปนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะพูดถึงตัวละครอื่นๆด้วย เช่น พวกตัวละคร Robux เหรียญ Shadow นะครับ เหรียญ boss rush อะไรประมาณนี้พี่อาจจะสรุปให้นิดๆหน่อยๆนะ อาจจะไม่ได้ลงลึกมากนักนะแล้วก็อาจจะเป็นการแนะแนวแนะนำแนวทางในการเล่นละกันนะครับ ว่าประมาณไหนเนาะ เพราะช่วงเนี้ยจะเห็นมือใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นเกมนี้เยอะพอสมควรเหมือนกัน หรือผู้เล่นเก่านะครับที่ค่อนข้างกลับมาเล่นเนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ เหรียญ เพชรก่อนเลยนะครับผมจะพูดเหรียญเพชรได้ไงเนี่ยต้องบอกว่าพูดถึง gem ก่อนเลยนะครับ gem นะครับใน patch ปัจจุบันเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัวละครนะครับที่พี่แนะนำเนาะก็อย่างแรกนะครับตัวแรก ก็คือจะเป็นตัวที่เอาไว้ลง raid แล้วกันตีบอสแล้วกันนะครับแล้วก็ story พอใช้งานได้นะครับนั่นคือยามาโตะนะครับเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับเป็นตัวละครที่ มันเลยคำว่า 1,600 เพชรสำหรับสมัยก่อนอ่ะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย1,600 เพชรแทบจะเล่นหาอะไรไม่ได้แต่ patch เนี้ยหรือตัวเนี้ยนะครับสามารถเอามาเล่นหรือมาใช้งานได้นะครับแต่ ยามาโตะเนี่ยจะไม่ค่อยดีสำหรับการตีมอนเวลาลากเนาะเพราะว่าต้องการระยะให้เป๊ะนิดนึงเพราะว่าตัวละครเนี่ยอาจจะมี skill ไม่ค่อยกว้างนะครับแต่ skill อมตะของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเล่นเนาะ ไม่ว่าจะเป็น skill 3 ulti อะไรประมาณนี้นะครับเป็นอมตะหมดนะครับผมแล้วก็มี skill 1นะครับที่ทำให้วิ่งเร็วนะครับผมแล้วก็พุ่งอีกต่างหากพี่ก็งงเหมือนกันนะมันจะรวมอะไรมาอยู่ในที่ที่เดียวเลยนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้สำหรับ 1,600 เพชรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับผมก็ลองหยิบมาใช้งานดูกันได้นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับน่าจะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับ 1,600 เพชรใน patch นี้แล้วนะครับที่น่าเล่นนั่นก็คือ Power นั่นเองนะครับจาก Chainsaw Man เนาะตัวละครตัวนี้นะครับ story ค่อนข้างเก่งนะ แต่ boss rush กับ raid เนี่ยพี่ยังไม่ค่อยชัวร์นะว่า มันพอกับ ยามาโตะไหมแต่เท่าที่ดูเนี่ยยามาโตะเนี่ยจะ skill แรงกว่าค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับผมแต่ถ้า power เนี่ยเอามาเล่น story เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลย อารมณ์ ตัวละครที่มี skill AOE ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ ด้วย skill 3นะครับที่กดปุ๊บแล้วมีระยะในการฟันเนี่ยที่ไกลขึ้น 10 วิเนี่ยโอ้โหพูดตรงๆ แม่งแทบจะวน loop ทุก skill เลยนะครับผมเวลาใช้งานก็แบบกดวน skill กด skill ไปหมดแล้ว เดี๋ยวกด skill 3ปุ๊บเฮ้ยมี buff ฟันเว้ยเราก็ฟัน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 เดี๋ยว skill ที่เหลือมันก็ cooldown เสร็จนะครับเราก็กดศาสตร์ไปต่อ แล้วก็ยังมี ulti นะครับที่เรากดปุ๊บแล้วเราก็วิ่งใช้งาน skill อื่นๆได้เลยนะอันนี้ค่อนข้างมหัศจรรย์สำหรับพี่เหมือนกันนะครับสำหรับตัวละครนี้เนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 1,600 เพชรใน patch ปัจจุบันเนาะว่า ตัวที่มันน่าเล่นแล้วมันน่าใช้เป็นตัวหลักจริงๆนะมีประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับตัว assist นะครับ อันนี้พี่ขอพูดกันเลยนะว่าถ้าเป็นมือใหม่ 1,600 เพชร มันไม่มีตัวไหนที่น่าจะเอามาเป็น assist ใน patch ปัจจุบันเนาะก็คือมีตัวไหนก็ใช้ไปก่อนนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสมากนักเนาะสำหรับมือใหม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละคร raid ดีกว่านะครับ อันนี้นะคนน่าจะอยากรู้เป็นอันดับแรก ๆ เลย นั่นคือตัวละคร raid เนี่ย 1,300 1,600 เพชรเนี่ยมีอันไหนที่น่าสนใจบ้างเหรียญโทเค็นเนี่ยนะครับผมแน่นอนครับว่าโทเค็นในปัจจุบันเนี่ยต้องยกให้ DO นะครับเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งมากๆ เอาจริงๆ พี่คิดว่าDO เนี่ยมันไปได้ทุกโหมดครับ ไม่ว่าจะเป็น story raid boss rush หรืออะไรก็ช่างนะครับเขาไปได้ทุกโหมดจริงๆ ด้วย skill ที่มี AOE ค่อนข้างกว้างมากๆนะครับ แล้วก็ไกลมากๆนะครับผม แล้วก็ด้วย skill ที่มีการวน loop นะครับผมแล้วก็มี skill อมตะนะครับที่อยู่ค่อนข้างนานนะDO เนี่ยเป็นตัวอะไรที่ค่อนข้างจบในตัวเดียว แต่อาจจะมีข้อเสียตรงที่อาจจะวิ่งไม่ค่อยเร็วนะครับผมแล้วก็ ไม่มี skill พุ่งอะไรประมาณนี้เนาะมันอาจจะมีแบบเราต้องยืนไล่นิดๆหน่อยๆนะแต่ส่วนตัวเนี่ย ไม่กี่วิอ่ะมันไม่น่ามีปัญหาเนาะ และแน่นอนนะว่าคนที่มีโทเค็นส่วนใหญ่จะลง raid กันเป็นซะส่วนใหญ่เนาะไม่ได้ลง story มากนัก แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยถ้าจะหยิบตัวละครตัวเนี้ยก็ค่อนข้างดีนะ เอามาเล่น story เรารอดชัวร์เวลาเราเล่นอ่ะเราโอกาสตายเราน้อยมากอ่ะ เป็นตัวละครที่พี่คิดว่าถ้ามี3,600โทเค็นอ่ะควรมีทุกคนอ่ะอารมณ์คล้ายๆ patch ก่อนหน้านี้ที่เป็นนารูโตะที่แบบ awake ได้อ่ะเราก็ควรมีอ่ะ ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับมือใหม่เนาะนะครับผมตัวละครตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่แบบ โทเค็นน่าจะ the best ที่สุดแล้วสำหรับที่พี่ลองเล่นๆมานะครับผม อ่ะและเดี๋ยวตัวที่เหลือล่ะหลายคนก็ถามว่าเฮ้ยมันน่าหยิบไหมนะครับเอาจริง patch นี้นะครับผมถ้าจะซื้อเดกุหรือทันจิโร่เนี่ย หยิบ DO มาก่อนนะครับ DO เนี่ยซื้อมาก่อนนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปแล้วด้วย แล้วก็ตัวเนี้ยมันใช้ได้พี่คิดว่ามันน่าจะใช้ได้ยาวพอสมควรนะหยิบมาก่อนนะครับผมและตัวที่เหลืออย่างเช่นทันจิโร่หรือเดกูเนี่ยน้องจะไปซื้อตอนไหนก็ได้นะครับและแน่นอนครับว่าต้องมีคนถามถึงตัว assist นะครับใน assist ในปัจจุบันนะครับน่าจะเป็น patch ที่เรียกว่าต้องใช้ boost หรือ buff นะครับที่ กับตัวละครที่เป็น awake นะ เนี่ยซึ่งมันจะมี buff เนี่ย 15% เวลาตีบอสนะครับอยู่กับเรา 15 วิ ก็คือจะได้ damage ที่แรงขึ้นเวลาตีบอสเนี่ย แผ่นเนี้ยน่าจะเห็นคนใช้แนวเนี้ยกันหมดนะครับผมและแน่นอนนะครับว่าตัวแรกที่น้องๆควรทำก็คือคิริโตะนะครับเพราะว่าคิริโตะเนี่ยมันจะดีกว่ารีวายตรงที่มัน cooldown แค่ 60 วินั่นเองนะครับแต่รีวายจะ cooldown 70 วิเนาะประมาณนี้นะครับแม่งเหมือนกันเลยนะเห็นไหม buff เท่ากันแต่แม่ง cooldown ไม่เท่ากันนะครับผมแล้วก็คิริโตะถูกกว่ารีวายด้วยนะครับผมแต่รีวายเนี่ยเอามาเล่นเป็นตัวหลักได้เนาะแต่ก็ต้องมีของพอสมควรเหมือนกันเนาะก็ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งจบแล้วจริงๆโทเค็นแต่เดี๋ยวพี่จะแถมให้นิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่เนาะก็ถามเข้ามาอยู่เหมือนกันก็คือประดับนะครับประดับแผ่นปัจจุบันเนี่ยก็มีของเดกุนะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่ามันบวก damage 12% ผู้เล่นมือใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยจะขาดพวกบวก damage นะครับช่วงแรกๆเนี่ยคือไม่มีพวกการ์ดหรืออะไรเงี้ยที่มันบวก damage แต่ถ้าน้องใส่ประดับของเดกุเข้าไปเนี่ยช่วงแรกๆอ่ะหรือ ได้ orb สวยๆมาช่วงแรกๆอ่ะ ค่อนข้างดีนะครับ แต่ถ้ารู้สึกว่าเล่นจนแบบผมเก่งแล้วผมอยากได้ของที่เรียกว่าสุดทางอ่ะก็จะมีแนะนำเจ้าประดับรีวายนะครับผมอันเนี้ยจะเอาไว้ตีบอสนะครับแล้วก็สำหรับ story นะครับก็จะเป็นของลูฟี่เนาะอันเนี้ยก็มาวัดกันที่ออฟลองกันอีกทีหนึ่งนะแต่ส่วนตัวพี่ปัจจุบันพี่ก็ยังใช้ของพวกที่มันบวก damage 12% อยู่นะพี่ไม่ได้ใช้พวกนี้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งอ่ะคือเอาแบบตรงๆนะพี่สุ่มของรีวายไม่ต่ำกว่า 30-40 ชิ้นแล้วอ่ะ แล้วก็ที่ขายปีกอ่ะ คือแม่งเกลือมากคือแบบแม่งเกลือไม่รู้จะเกลือยังไงอ่ะจนท้อแล้วอ่ะพี่เล่นแบบโอ้โห ท้อมากนะแล้วพี่มาสุ่มของเดกุเว้ยแค่ประมาณ 3-4 ชิ้นอะแม่งดีกว่าของรีวายที่พี่เคยสุ่มมาตลอดพี่ก็แบบ เชื่ออะไรวะ เกมแม่งไม่ยุติธรรม พี่ก็เลยแบบช่างมันนะครับแต่ถ้าเกมมันมีแบบ10 ชิ้นรวมกันแล้ว re-op ได้อะไรเงี้ยมันจะน่าสนใจนะพี่จะดองไว้นะครับผมส่วนของลูฟี่เนี่ยพี่ก็ซื้อไว้นิดหน่อยๆนะไม่เยอะมากก็ถือว่าโอเคอยู่พอสมควรนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับประดับส่วนสัตว์เลี้ยงนะ patch นี้ไม่ต้องถามครับคูรุมิอย่างเดียวเท่านั้นไม่มี patch ไหนน่าจะมาแทนได้อีกสักพักใหญ่ๆนะครับผมและแน่นอนครับว่าต้องมีคนถาม เกี่ยวกับตัวละคร Robux สำหรับ3ตัวนี้ตัวไหนน่าซื้อบ้างอันนี้อธิบายแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าเจาะลึกลงจริงสำหรับ2ตัวละครเนี้ยมันจะอยู่ที่ประดับของแล้วก็การ์ดอะไรประมาณนี้ค่อนข้างเยอะนะ อันนี้พี่ขอพูดแบบคร่าวๆแล้วกันสำหรับมือใหม่นะครับผมถ้าจะซื้อไคโดกับยอนะพี่แนะนำยอมากกว่านะเพราะว่ายอมี skill ทั้งพุ่งนะครับอมตะค่อนข้าง ดีกว่านะครับแล้วก็ไม่ต้องวัดดวงอะไรมากนักเนาะ ส่วนไคโดนะครับผมไคโดเนี่ยเป็นตัวละครที่ damage หนักมากอันนี้พี่ไม่เถียงเลยนะแต่ถ้าน้องไม่มีของจริงเนี่ย มันก็ไม่โหดนะเพราะว่าตัวละครเนี่ยมันพึ่งทั้ง cooldown นะครับผมแล้วก็พึ่งบวก damage เนาะเพราะว่าไคโดเนี่ย คือกด skill หนึ่งมันก็ปุ้งจบเลยนะ damage มีแค่ไหนก็แค่นั้นเลยนะคนดูแต่ยอเนี่ยยังมีแบบ dash ไปนะผมกด skill 3ฟันรัวๆจึ๊ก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 ไคโดก็เหมือนกันแหละแต่ crit มันเยอะกว่ามันยังมีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นแบบเฮ้ยมีโอกาส crit ขึ้นมามั่งนะครับแต่ไคโดถ้าตีปุ้งไปแล้วแม่งไม่ crit เลยก็นั่นแหละหายแวบไปเลย <laughs> อันเนี้ยมันก็นั่นแหละครับมันส่งผลกับเรื่องของนางเยอะนะอันนี้ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยพี่แนะนำยอนะโอกาสตายมันน้อยกว่าไคโดพอสมควรนะแต่ถ้าใครเก่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เก่งมากๆเลยครับผมเทพมากๆเลยพี่ก็คิดว่าเขาคงจะไม่เอาไคโดเขาจะเล่นตัวอื่น <laughs> พี่ก็คิดว่าอย่างนั้น <laughs> เพราะพี่ก็ไม่ค่อยหยิบเหมือนกันนะไคโดนี่แบบน้อยมากที่จะหยิบมาเล่นนะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันคือบางครั้งก็มีความคิดว่าเฮ้ยซื้อไคโดซื้อซองจิงวูไม่ดีกว่าหรอแต่จริงๆพี่แนะนำนะถ้าจะซื้อ2ตัวเนี้ย ซื้อซองจิงอูดีกว่านะเอาจริงๆแต่ราคาก็ฟ้าก็เหวนะครับผมตัวละครที่มันค่อนข้างครบเครื่องเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงเนาะเดี๋ยวเราพาไปดูสำหรับ ของ speed rate กันหน่อยเนาะก็คือ Shadow เนาะ patch ปัจจุบันเนี่ยก็ยังแนะนำแค่เป็นซองจิจูตัวเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นโคตรพ่อโคตรแม่ beta ในปัจจุบันนะครับผมซื้อตัวนี้แล้วจบ เกมนี้เลยได้เลยนะครับผมก็แค่นั้นส่วนตัวอื่นควรซื้อไหมนะครับผมเอาไปลงทุนอย่างอื่นดีกว่านะครับไปลงทุนพวกการ์ดหรือพวกอะไรเงี้ยดีกว่าแต่ถ้ารู้สึกว่า เหลือครับพอดีผมเหลือมากเลยอันนี้ก็ไล่เก็บไปเอาทีละตัวละกันเนาะแต่แนะนำว่าเก็บ skin ให้หมดก่อนละกันนะอันนี้พี่ก็เติมไปเยอะเหมือนกันนะมาไล่เก็บ skin เนี่ยเหลืออยู่ประมาณแค่นี้แหละนะครับผมแล้วรอ skin patch หน้าด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนตัวละครยังไม่มีตังค์ซื้อนะต้องเติมอีกถ้าเติมก็น่าจะเป็นหลักหมื่นอะ10,000 บาทเลยอะแล้วพี่เติมเนี่ยเพราะพี่ยังไม่ได้ซื้อสักตัว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากมายเนาะก็คงจบแล้วนะครับเดี๋ยวเฮ้ย บอสรัดล่ะ บอสรัดก็ยังเป็นโคคุชิโบกับกิลกาเมสละกันพี่ขอพูดสั้นๆเนาะเพราะว่า ปัจจุบันก็ไม่มีใครหยิบมาเล่นแล้วพี่ไม่เคยเห็น2ตัวนี้หยิบมาเล่นแล้วนะครับผมก็น่าจะคนน่าจะไปลงทุนกับ token rate น่าจะดีกว่าเนาะเพราะว่าไอ้พวกนั้นมันเก่าไปแล้ว beta มันนานนานไปแล้วแต่ก็ยังเก่งอยู่นะไม่ได้ถือว่าแบบกระจอกเลยนะครับผมก็ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าก็ยังหยิบมาเล่นได้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ แนะนำตัวละครให้สำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับผมหรือผู้เล่นที่จะกลับมาเล่นใหม่นะครับผมก็คงเป็นคร่าวๆประมาณนี้เนาะถ้าไม่งั้นเนี่ยคลิปแม่งแดกไป20นาทีได้เลยนะพี่อากาศแบบ10กว่านาที12 13 14 15 16ประมาณเนี้ยก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วพี่ก็ไปนั่งดูคลิปเก่าๆพี่ก็เจอว่า พี่ยังไม่ได้แนะนำมือใหม่หรือสอนเล่นมือใหม่เลยนะแล้วก็แนวทางการ อัพการ์ดหรือบรรลุนการ์ดแล้วก็เรื่องของ trait เนาะก็คือนิสัยตัวละครเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้พูดถึงเหมือนกันซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีทำคลิป ถัดๆไปแล้วกันเนาะอธิบายเนาะอาจจะลงลึกคลิปต่อๆไปอาจจะน่าเบื่อนะคนดู แต่มันได้ข้อมูลแล้วก็ได้เรียกไงได้ความรู้กับการเล่นแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบายจ้า